สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง จากความเดิมในตอนที่แล้วของหนังเรื่องรักนี้หวานนักพ่อของนางเอกก็อยากให้นางเอกแต่งงานก่อนอายุ 28 เลยขัดขวางไม่ให้เธอเรียนต่อปริญญาเอกท่านจึงพยายามหาหนุ่มให้เธอไปดูตัวนับครั้งไม่ถ้วนพระเอกที่แอบชอบนางเอกมาตั้งแต่เด็กก็พยายามหาวิธีช่วยโดยเผลอพูดไปว่านางเอกท้องกับเขาแล้วพวกเราสองคนก็รักกันมากพ่อจึงไม่มีทางเลือกและก็อนุญาตให้เธอเรียนต่อและไม่ต้องไปนัดบอร์ดอีกต่อไปท่านก็จะจับคู่ทั้งสองคนให้แต่งงานเพราะไหนๆก็รู้ว่าลูกสาวตัวเองท้องแบบนี้เรื่องวุ่นวายของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปเราต้องไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลยแต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะพ่อก็ได้มาถามพระเอกว่าแม่ของแกได้โทรหาแกไหมดูจากน้ำเสียงของแม่แกแล้วก็น่าจะรู้พ่อแม่แกไม่มางานแต่งมันจะเรียกงานแต่งงานได้ยังไงเขาก็ถามว่างั้นต้องให้ผมเรียนจบก่อนแล้วค่อยแต่งงั้นหรอพ่อแม่ไม่มาก็จัดงานแต่งได้ผมไม่อยากรออีกต่อไปแล้วท่านก็โมโหและรีบเก็บข้าวของของพระเอกไล่ออกจากบ้านไปซะพ่อแม่แกกลับมาไม่ได้ก็คือไม่ได้ฉันไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวฉันจะไม่มีผู้ปกครองไปร่วมงานถ้าไม่ใช่ว่าพวกแกท้องก่อนแต่งมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอเขาก็ได้มาคุยกับนางเอกว่าเธอจะแต่งงานกับฉันไหมเธอก็พูดสวนว่าพวกเราก็แค่แกล้งคบกันต่อให้พ่อแม่นายกลับมาฉันก็ไม่มีทางแต่งงานกับนายอยู่ดีแหละแล้วเธอก็พาพระเอกมานั่งสูดอากาศเล่นข้างนอกเขาก็บอกว่าฉันคิดว่าบนโลกนี้คนที่รักฉันที่สุดก็คือเธอแน่ๆตอนที่ฉันเริ่มอายุ8 ขวบคนที่พาฉันเข้าโรงเรียนก็คือเธอหรือแม้แต่ตอนที่ฉันได้รับรางวัลนักกีฬาโอลิมปิกคนที่นั่งปรบมือข้างล่างเวทีก็ยังเป็นเธอไหนจะเป็นตอนที่ฉันชกต่อยครั้งแรกเธอก็ยังมารับฉันที่ห้องปกครองขนาดสอบเข้ามหาลัยเธอก็ยังรอฉันอยู่ข้างนอกดังนั้นเธอมักจะมาเติมเต็มในชีวิตที่ผ่านมาของฉันฉันเลยคิดว่าพวกเราก็ต่างเหมาะสมกันที่สุดเธอก็พูดสวนว่าพ่อแม่ของนายไม่สามารถอยู่เคียงข้างนายได้ตลอดแต่พวกท่านก็ยังใช้ใจหาคนมาดูแลนายเขาก็บอกว่าเธอคือคนสำคัญที่สุดของฉันไม่มีใครมาแทนที่ได้เธอจะแต่งงานกับฉันใช่ไหมเธอก็บอกว่าถ้านายทานลูกอมได้เมื่อไหร่พวกเราก็ค่อยมาคุยกันทางฝั่งกู้ก็ได้มาอ้อนขอให้พี่ชายยอมยกโทษให้เขาทีเขาสำนึกผิดแล้วแล้วขอให้อย่ากักบริเวณเขาเลยประธานก็ใจอ่อนและยอมให้น้องชายตามไปที่ทำงานเพื่อจะได้เรียนรู้งานจากเขาเพิ่มขึ้นด้วยพอทั้งสองคนไปถึงที่บริษัทก็บังเอิญได้ยินอย่างกะหลี่เซียนเถียงกันเรื่องหน้าปกนิตยสารสัปดาห์หน้าอย่างสั่งให้หยุดทำและต้องการแก้ปกใหม่นั่นก็ทำให้พวกเธอเถียงกันใหญ่กู้ก็รีบเข้าไปทักหลี่เซียงเธอจึงลองให้เขาเลือกปกนิตยสารว่าถ้าเป็นนายจะชอบแบบไหนซึ่งเขาก็เลือกปกที่หลี่เซียนเลือกจากนั้นทุกคนก็เข้าไปในห้องประชุมเพื่อตรวจงานโดยประธานจิ้นก็ได้ตัดสินใจว่าควรจะเลือกปกนิตยสารแบบเดิมไม่ควรสั่งหยุดทำหรือว่าแก้เปลี่ยนข่าวก็ได้ลงเต็มเว็บมหาลัยว่ามีการลอกเลียนแบบวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกจี้หันที่เห็นข่าวก็รีบมาถามพระเอกว่าพี่สาวของนายมีปัญหาเรื่องสอบปริญญาเอกหรือเปล่าเหมือนเธอถูกสงสัยว่าลอกเลียนแบบงานวิจัยแล้วก็ยังเอาโควต้าของเพื่อนร่วมห้องอีกด้วยซึ่งคนที่ใส่ร้ายนางเอกก็คือหนุ่มแว่นหมอนี่ก็คือกัดไม่ปล่อยจริงๆคอยรังควานกลั่นแกล้งนางเอกไม่เลิกลาเขาก็ได้มาแจ้งกับอาจารย์ว่าเวยเวยลอกผลงานของน้องสาวผมนางเอกก็บอกว่าหัวข้อที่ฉันเลือกมา โดยผ่านการปรึกษาหารือกับอาจารย์ จากที่ฉันทราบมามีแค่ฉันคนเดียวที่เลือกหัวข้อนี้นะยายนั่นก็พูดสวนว่าฉันเพิ่งมาเปลี่ยนหัวข้อ ช่วงเวลาที่แก้ก็เร็วกว่าเธอแถมฉันก็ยังมีหลักฐาน หนุ่มแว่นก็ได้อัดคลิปว่าคณะจิตวิทยาของมหาลัย นักศึกษาเวยเวยกับฝ่ายอาจารย์มีการทุจริตเขาก็ขู่ว่าจะเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่กับทุกคน อาจารย์จึงตัดปัญหาเลยบอกว่าในเมื่อนายมีต้นฉบับอยู่ในมือ ทางเราก็จะให้น้องสาวนายสอบปริญญาเอกต่อไป และนางเอกก็ถูกตัดสิทธิ์ซะนางเอกก็ร้องไห้และเดินตากฝนไปเรื่อยๆ เรื่องนี้ไม่ยุติธรรมเลย อาจารย์ก็ดันไปเข้าข้างหนุ่มแว่นนิสัยแย่คนนั้น พระเอกก็รีบวิ่งมาหาเธอและบอกว่าเรื่องทั้งหมดฉันไม่เชื่อหรอกนะ ต่อให้คนอื่นจะว่าเธอยังไง ฉันเชื่อในตัวเธอเสมอ และเขาก็ได้เข้าไปกอดปลอบเธอที่ร้องไห้ พอกลับมาที่บ้านพระเอกก็มานั่งเป่าผมให้กับเธอ นั่นมันก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และรู้สึกดีที่มีเขาอยู่ใกล้ๆ เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันชอบเธอมากจริง ๆ แค่เสแสร้งเป็นคู่รักก็ยังดี นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ทำตัวไม่ถูกและรีบเดินหนีเขาไป ตอนเช้าพระเอกก็ได้มาหาอาจารย์ เพื่อถามว่าทางมหาลัยต้องการผลงานการแข่งขัน ศิลปะของเขาหน่อยไหม ผมลองเอาแบบวาดมาให้อาจารย์ดู อาจารย์ก็รับปากว่าจะลองดูภาพของเขา จี้หันก็ได้มาถามพระเอกเรื่องพี่เวยเวยนายจะจัดการยังไง เขาก็ถามเธอว่าแบบร่างฉบับนี้ของเวยเวยทำไมถึงเกิดปัญหาขึ้นมาได้ล่ะ อีกทั้งแบบร่างของคนอื่นก็ยังส่งก่อนของเธออีก จี้หันจึงบอกว่าแบบร่างงานวิจัย คงไม่มีใครเขียนด้วยมือ ก็น่าจะเก็บไว้ในคอมมากกว่า มีคนแอบแฮกเกอร์เอาแบบร่างของพี่เวยเวยไปหรือเปล่า แล้วเธอก็แนะนำคนที่รู้จักที่เก่งด้านคอม ให้พระเอกไปลองคุยดู ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นกู้นั่นเอง พระเอกจึงรีบมาหาที่บ้าน เพื่อขอให้ช่วยตามหาไอ้สารเลวที่ลอกวิทยานิพนธ์ กู้จึงมีข้อแลกเปลี่ยน คือพี่ชายฉันให้โปรเจกต์ฉันมา2-3อย่าง ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ นายมาลองช่วยฉันเลือกสักอันสิ พระเอกก็พูดสวนว่านิทรรศการภาพวาดนี้ในโปรเจกต์มันจัดขึ้นที่มหาลัยของฉันพอดี งั้นฉันก็จะช่วยนาย เพื่อถือเป็นการแลกเปลี่ยน จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาช่วยกันหาความจริง และก็พบว่าอีเมลร้องเรียนเป็นของหนุ่มแว่น หนึ่งในอีเมลมีไฟล์งานวิจัยที่ลงชื่อของเวเวเอาไว้ และก็แปลงรหัสมาจากเมลต้นทาง ฉันตามรอยและฉันรู้ว่าหนุ่มแว่นเป็นคนแฮกอีเมลของเธอจริงๆ พระเอกจึงให้เพื่อนช่วยตามหาคนที่เก่งแฮกเกอร์ และคิดว่าหนุ่มแว่นน่าจะไปขอคนคนนั้นให้มาช่วย จนในที่สุดก็ได้เจอตัวการ พระเอกจึงรีบมาบอกนางเอกว่าหาหลักฐานได้แล้ว พระเอกก็ได้เอาแบบร่างทั้งของนางเอกและน้องสาวของหนุ่มแว่นให้อาจารย์ได้ดู แถมยังมีหลักฐานว่ามีการปลอมแปลง ทางมหาลัยจึงคืนคุณสมบัติการสอบปริญญาเอกให้นางเอกไป ส่วนหนุ่มแว่นกับน้องสาวก็โดนลงโทษ ในที่สุดความจริงก็ปรากฏว่านางเอกของเราไม่ได้ลอกเลียนผลงาน วันต่อมาจู่ๆนางเอกก็ได้มาบอกพ่อของเธอว่าหนูจะไม่สอบปริญญาเอกแล้วล่ะ พ่อเคยผิดหวังในตัวหนูบ้างไหม ซึ่งท่านก็บอกว่าพ่อสนับสนุนลูกทุกอย่าง และเธอก็จะพูดความจริงเรื่องที่โกหกพ่อว่าท้องกับหลินหนาน แต่พระเอกก็เข้ามาขัดซะก่อน เลยทำให้เธอไม่ได้สารภาพความจริง เขาก็พูดกับเธอว่าเพื่อที่จะสอบปริญญาเอก เธอเลยแกล้งทำเป็นคบกับฉัน ตอนนี้ปริญญาเอกเธอก็ไม่ได้สอบแล้ว งั้นเธอก็ไม่ต้องการฉันแล้วใช่ไหม จริง ๆ แล้วที่แกล้งเป็นคู่รักกัน ฉันมีความสุขมากๆเลย เธอก็บอกว่าพวกเราจะแกล้งทำต่อไปไม่ได้ ยังไงของปลอมก็คือของปลอม เขาก็พูดสวนว่าไม่ว่าชีวิตในอนาคตเธอจะเป็นยังไง ฉันก็อยากจะผ่านมันไปด้วยกัน ตั้งแต่ม.4 ในวันเกิดของฉันทุกปี ฉันมีแค่คำอธิษฐานเดียว คือหวังว่าในอนาคตจะสามารถเป็นคนคนนั้นที่ฝ่าฟันทุกอย่างไปกับเธอได้ เป็นคนที่เธอเชื่อว่านี่คือความรัก เธอตอบรับรักฉันเถอะนะ แต่นางเอกก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากยิ้มอย่างเดียว นั่นก็น่าจะเป็นคำตอบได้แล้วมั้ง เธอก็ได้กลับมานั่งคิดคนเดียวเรื่องของพระเอก แถมยังเขียนความรู้สึกที่มีต่อเขาลงในไดอารี่ เธอได้เขียนว่าเขาไม่ใช่น้องชายแต่ว่าเป็นแฟน ทางหลี่เซียนก็ได้มาช้อปปิ้งแล้วก็มาเจอกับประธานจิ้นพอดี ทั้งสองคนก็ได้ทักทาย ด้วยความซวยแฟนเก่าของหลี่เซียนก็ได้มาที่ร้านนั่น แถมยังมากับสาวคนใหม่ เธอที่เห็นจึงไม่อยากน้อยหน้า เลยเดินไปหาประธานจิ้นแล้วบอกว่านี่คือแฟนของฉัน ยังไม่พอแค่นั้นยังจูบโชว์แฟนเก่าไปเลย ก่อนที่เธอจะควงเขาออกจากร้าน แฟนเก่าก็ได้ถามว่าตั้งแต่เธอเลิกกับฉันไป เธอเคยคิดเสียใจบ้างไหม แต่ว่าเธอก็ไม่ตอบและเดินออกมา เธอก็รีบขอโทษประธานจิ้นที่เผลอพูดและทำแบบนั้นกับเขาไป ที่จริงแล้วหมอนั่นเป็นแฟนเก่าของฉันน่ะ เขาคือรักครั้งแรกเลยแหละ ตอนที่ฉันอายุ 16 เขามาสารภาพรัก แถมยังเอาหนังสือนิยายมาให้ฉันด้วย เขาบอกว่าหวังว่าจะรับหนังสือ รวมถึงรับรักเขาด้วย ซึ่งฉันก็ตอบตกลงเขาไป ช่วงนั้นฉันยุ่งกับการสอบศิลปะ เวลาที่ว่างไม่ใช่พ่อแม่ที่ฉันเจอมากที่สุดแต่กลับเป็นเขา ฉันคิดว่าเป็นคนคนนี้แหละที่ฉันอยากจะแต่งงาน แต่จากม.ปลายจนถึงปี 3 เป็นเวลา 5 ปีเต็มๆ ในทุกๆ ปีเขานอกใจฉันอยู่เสมอ แถมยังให้นิยายกับสาวทุกคน ซึ่งฉันเป็นคนแรกแต่ไม่ใช่คนสุดท้ายของเขา ฉันเลยทนไม่ไหวก็เลยเลิกกับเขาในที่สุด ทั้งฝั่งนางเอกกับพระเอกก็ได้มาดูการแสดงแสงสี ทั้งสองคนก็ได้มานั่งเล่นชิงช้าสวรรค์ด้วยกันอย่างสวีทหวาน พอนางเอกอยากจะขึ้นมาชมวิว พอเล่นชิงช้าสวรรค์เสร็จเรียบร้อย เขาก็ได้บอกว่าทางมหาลัยของฉันกับต่างประเทศ ได้ร่วมกันจัดนิทรรศการ อาจารย์คาดหวังผลงานที่ฉันจะต้องจัดแสดง ดังนั้นช่วงนี้ฉันอาจจะยุ่งหน่อย เธอก็ชมว่านายนี่มันสุดยอดจริง ๆ เขาได้ยินแบบนั้นก็อดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปจูบเธอ เหมือนว่าสองคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันหลอกๆแล้วล่ะ น่าจะตกลงคบกันเป็นแฟนกันจริง ๆ พอกลับมาที่บ้านก่อนที่จะแยกย้าย พระเอกก็ได้อ้อนขอจุ๊บแก้มเธอก่อนกลับ คู่นี้ก็คือหวานกันเหลือเกิน วันต่อมาพระเอกก็ได้มานั่งวาดรูปที่จะจัดนิทรรศการ นางเอกที่ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไร นอกจากเรื่องเรียนเธอก็ไม่เก่งด้านไหน ตอนนี้ก็ไม่ได้สอบเข้าปริญญาเอกแล้ว มันทำให้เธอสับสนในชีวิตว่าอยากจะทำอะไร เธอจึงมาเดินเล่นที่มหาลัย พระเอกที่เห็นเธอผ่านหน้าต่าง ก็รีบวิ่งออกไปหา เขาก็ถามว่านึกยังไงมาที่มหาลัย หรือว่าคิดถึงฉันงั้นหรอ เธอก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เคยชินกับการมามหาลัยน่ะ ฉันรู้สึกเหมือนว่ามีฉันคนเดียวที่ว่าง มีแค่ฉันที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เขาก็พูดสวนว่างั้นพวกเราไปออกเดทกันไหม และทั้งสองคนก็มานั่งเล่นนั่งคุยกัน นางเอกก็เอาแต่พูดถึงหนุ่มแว่น ถ้าไม่ใช่เพราะหมอนั่นชีวิตฉันจะเป็นยังไง พระเอกก็บอกว่าคนที่ควรจะได้รับโทษ และไม่มีความสุขควรจะเป็นหมอนั่น เขาจึงพาเธอไปรังควานหนุ่มแว่น เห็นว่าหนุ่มแว่นมาออกเดทกับสาวที่คาเฟ่ พระเอกจึงแกล้งเข้าไปนั่งที่โต๊ะ แล้วก็บอกว่าที่รักนายบอกว่าจะโน้มน้าวครอบครัว เพื่อที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไง พระเอกก็คือแกล้งมาเป็นแฟนหนุ่มแว่น เพื่อให้สาวๆต่างพากันหนี ยังไม่พอแค่นั้นยังบุกไปที่ทำงาน พร้อมกับช่อดอกไม้ช่อใหญ่ และก็เรียกที่รักอย่างเสียงดัง ให้ทุกคนเข้าใจไปเลยว่าเขาเป็นแฟนหนุ่มแว่น ก่อนที่พระเอกจะกลับก็ได้บอกหนุ่มแว่นว่าต่อไปอย่าทำให้ฉันโมโห ไม่อย่างนั้นได้เห็นดีกับฉันแน่นางเอกที่ยืนมองอยู่ก็หัวเราะเพราะเหมือนว่าเป็นการเอาคืนอาจารย์ก็เรียกพระเอกมาคุยท่านได้บ่นว่าภาพวาดของนายทั้งหมดเอากลับไปวาดใหม่ภาพพวกนี้ของนายเป็นภาพวาดเก่าทั้งหมดมหาลัยให้ความสำคัญกับนิทรรศการนี้มากฉันส่งภาพวาดของนายไปทางผู้จัดก็พอใจแต่คิดว่าฉันจะไม่รู้งั้นหรอว่าภาพวาดพวกนี้ไม่สามารถแสดงระดับทักษะของนายได้นายควรวาดภาพอีกสักหน่อยเอาผลงานที่แสดงถึงความสามารถระดับสูงสุดของนายวันต่อมาพระเอกก็เรียกให้นางเอกมาออกเดทโดยสถานที่ที่เขาเลือกเดทก็คือบ้านผีสิงเขารู้ว่านางเอกขี้กลัวจึงจงใจพาเธอเพื่อเวลาที่เธอตกใจหรือว่ากลัวจะได้กอดเขาเอาไว้และมันก็เป็นไปตามแผนของเขาจริงๆนางเอกของเราก็ตกใจและก็กลัวนั่นก็เป็นจังหวะที่ทำให้เขาได้แตะอ่างเธออย่างมากเขาทั้งกอดและก็แกล้งเธอใหญ่นางเอกก็โกรธที่เขาพามาเดทที่อะไรก็ไม่รู้เธอจึงมานั่งบ่นให้หลี่เซียงฟังฉันมองเห็นอนาคตอันสับสนของฉันแล้วว่าจะอยู่ต่อไปยังไงดีไม่เข้าใจเลยทำไมต้องพาไปเดทที่บ้านผีสิงพระเอกก็ยังไม่หยุดชวนเธอไปเดทต่อคราวนี้เป็นการพาเธอมาเดทที่สนามเด็กเล่นเขาได้หลอกให้เธอเข้าไปยืนข้างในเพื่อจะถ่ายรูปแต่ที่ไหนได้แกล้งกดปุ่มยิงบอลใส่เธอซะงั้นทำให้นางเอกของเราล้มหน้าหงายไปเลยเขาที่เห็นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่ดันพลาดเหยียบลูกบอลล้มทับเธอไปอีกทั้งสองคนก็ได้จ้องมองตากันและกันซึ่งเขาก็ค่อยๆจะเข้าไปจูบเธอแต่นางเอกก็โมโหและงอนผลักเขาออกมาเดทหรือมาเล่นอะไรก็ไม่รู้พระเอกก็ยังไม่ละความพยายามชวนเธอมาเดทกันอีกรอบคราวนี้เขาพาเธอมาเล่นเกมแต่ว่าเขาเล่นเอาจริงเอาจังอยู่คนเดียวเพราะเขาคิดว่าการเล่นเกมและโชว์กิจกรรมที่เธอไม่เคยเล่นโชว์ skill ความเก่งให้เธอดูมันจะทำให้เธอต้องมองเห็นว่าเขาหล่อแน่ๆแต่ที่ไหนได้นางเอกยิ่งไม่สนุกไปด้วยเธอก็จะกลับบ้านแต่พระเอกก็ขู่เอาไว้ว่าถ้าเธอกลับก็จะทานลูกอมและเขาก็อ้อนให้เธอไปเดทกับเขาต่อนางเอกจึงเกิดแผนแกล้งกลับบ้างโดยพาเขามาที่ที่หนึ่งแล้วก็ปิดตาจากนั้นก็เอาน้องหมาที่คาเฟ่ไปในห้องที่เขาอยู่แล้วเธอก็แกล้งเขานั่งอยู่ในนั้นกับน้องหมาไปเพราะเธอรู้ว่าพระเอกกลัวหมาจึงแก้แค้นซะเลยเขาก็ได้ขอโทษและสำนึกผิดต่อไปจะไม่แกล้งเธอแล้วตอนนั้นอาจารย์ก็ได้โทรมาบ่นพระเอกว่าภาพวาดที่นายติดค้างฉันน่ะเมื่อไหร่จะวาดเสร็จรีบกลับมาวาดเดี๋ยวนี้เลยพระเอกจึงต้องรีบกลับไปที่มหาลัยเพื่อวาดรูปวันเวลาก็ได้ผ่านไปพระเอกก็ยุ่งกับการวาดรูปและจัดนิทรรศการเธอที่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้สั่งขนมเค้กร้านดังมาหลายร้านจากนั้นก็นั่งทานคนเดียวทั้งหมดหลี่เซียนจึงพาเธอออกมาข้างนอกเธอได้พามางานเลี้ยงของบริษัทเหมือนเคยระหว่างที่หลี่เซียงไปดูแลนางแบบกลับมาก็มาบ่นให้นางเอกฟังว่าปกตินางแบบที่ฉันเคยทำงานด้วยทั้งสุภาพแล้วก็มีมารยาทแต่ทำไมยายนี่ถึงวางมาดยิ่งตอนที่ฉันลองสวมสร้อยให้ก็พูดจาไม่ดียายนางแบบคนนั้นก็ได้เดินออกมาโวยวายว่าสร้อยคออันล้ำค่าของฉันได้หายไปหลี่เซียนก็ได้บอกว่าฉันวางไว้ในห้องใต้ผ้าห่มเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดว่าใครเอาไปแต่พนักงานก็บอกว่ากล้องที่ตึกนั่นได้ซ่อมอยู่เลยไม่สามารถบันทึกภาพได้จี้หันที่เป็นลูกสาวโรงแรมที่จัดงานก็ได้เรียกรปภ.ให้ไปตรวจเช็คให้ทั่วนางเอกก็ได้มาถามหลี่เซียนว่าก่อนที่เธอจะออกจากห้องนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งมีคนเรียกให้เธอไปดูพอฉันก็เลยรีบวางสร้อยนั่นแล้วก็ออกมาเลยนางเอกจึงจะใช้จิตวิทยาที่เรียนมา ลองมองทุกคนในงานว่ามีใครน่าสงสัย ระหว่างที่ทุกคนกำลังตรวจสอบนางเอกก็ค่อยๆมองไปทีละคน จากนั้นเธอก็บอกให้หลี่เซียนประกาศว่าหาสร้อยเจอแล้ว นั่นก็อยู่ที่ช่างแต่งหน้า แถมยังช่วยพูดแก้ต่างให้กับบริษัทของหลี่เซียงทำให้เรื่องราวผ่านไปได้ด้วยดีพอจบงานทุกคนก็ได้มานั่งคุยกัน โดยนางเอกกับหลี่เซียนก็ได้ขอบคุณจี้หันมากที่มาช่วยเหลือในวันนี้ ทุกคนก็อยากรู้ว่านางเอกรู้ได้ยังไง ว่าสร้อยคออยู่ที่ช่างแต่งหน้า เธอก็เล่าว่าฉันลองวิเคราะห์ดูท่าทางคนในงาน ตอนที่ฉันมองที่ช่างแต่งหน้าเธอเม้มปากกอกสายตาไปทางด้านหลัง มีพฤติกรรมที่ปกปิดอำพรางแถมยังก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวมีการเกร็งและดูกลัว นั่นมันทำให้ฉันรู้ว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนเอาสร้อยไป กูก็ได้ส่งข้อความมาถามพระเอกว่าเรื่องนิทรรศการนายได้ช่วยฉันจัดการหรือยัง เขาจึงส่งแผ่นโปรเจกต์ที่ทำเอาไว้ให้กู้ได้ดู วันต่อมากู้ก็ได้มาหาพระเอก เขาก็ได้ถามว่าทำไมนายถึงมาคนเดียวล่ะ ฉันส่งแผ่นไปให้นายแล้วนี่ ฉันได้เขียนหัวข้อและการดำเนินการต่างๆ รวมถึงการดูแลนิทรรศการ กู้ก็พูดสวนว่าทำไมแค่ทำโปรเจกต์เดียวล่ะ ฉันไม่สนนายตกลงจะช่วยก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุด แต่พระเอกก็ไม่ช่วยแล้ว นั่นก็ทำให้กู้กดและลบรายชื่อ ของพระเอกออกจากการแข่งขันนิทรรศการ โดยพระเอกไม่รู้เลยว่าคนจัดงานก็คือบริษัทของประธานจิ้น โดยมีกู้คอยดูแลโปรเจกต์นี้ พออาจารย์แนะนำกู้ให้พระเอกได้รู้จักว่ากู้เป็นตัวแทนของสปอนเซอร์ของพวกเรา เขาจึงแกล้งใช้ให้พระเอกไปซื้อน้ำมาให้เขาดื่ม พระเอกจึงแกล้งกลับโดยการเขย่าขวดโค้กให้เวลาเปิดมันพุ่งละเลอะเต็มเสื้อของกู้ กู้จึงโมโหและโวยวายว่านิทรรศการภาพวาดครั้งนี้ฉันจะไม่ช่วยจัดไม่ให้สปอนเซอร์ใดๆ แล้วเมื่อวานฉันก็ตัดชื่อนายออกจากนิทรรศการภาพวาดไปแล้วด้วย พระเอกได้ยินแบบนั้นก็โกรธและต่อยหน้ากู้เข้าไปเต็มๆทำให้นางเอกกับประธานจิ้นต้องมาที่มหาลัย นางเอกก็รีบขอโทษที่พระเอกก่อเรื่อง แถมยังทำให้กู้ต้องเจ็บตัว เธอก็บังคับให้พระเอกขอโทษกู้ซะ ซึ่งเขาก็ขอโทษที่ทำน้ำหกใส่นาย แถมยังต่อยตีนายจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนกู้ก็ขอโทษเหมือนกันที่วางมาดและแกล้งนาย แถมยังเอารายชื่อของนายออก ประธานจิ้นจึงชวนทุกคนให้ไปทานข้าวด้วยกัน ถือเป็นการขอโทษและปรับความเข้าใจกันซะ ระหว่างที่ทานอาหารกันอยู่นั้น ประธานก็พูดกับนางเอกว่าเธอจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนฉันเคยพูดว่าเธอเหมาะสม ที่จะเป็นตัวเลือกของแฟนสาวในใจของฉันน่ะ ฉันรู้สึกว่าพวกเราสามารถลองทำความรู้จักกันสักหน่อย เธอก็พูดสวนว่าฉันมีแฟนแล้ว แฟนของฉันก็คือหลินหลาน พ่อก็ได้มาคุยกับนางเอกว่าพ่อได้ดูงานที่เกี่ยวข้องที่ลูกเรียนมาอยู่3อาชีพ อันดับแรกก็คือข้าราชการ อันดับที่2คืออาจารย์สอนมหาลัย แล้วก็มีที่ปรึกษาทางด้านจิตวิทยา เธอก็ถามว่าพ่อรู้ไหมทำไมหนูถึงอยากเรียนจิตวิทยา ตอนแรกเริ่มจากหลินหลานทานลูกอมแล้วก็เข้าโรงพยาบาล ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูต้องรักษาเขาให้หาย ต่อมาเห็นว่าพ่อดูรูปแม่อยู่คนเดียวอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไม่ไปทำความรู้จักกับสาวคนไหน หนูเลยอยากจะช่วยพ่อเดินออกมาจากตรงนั้น แต่หนูไม่เคยช่วยใครได้เลย กลับเป็นตัวหนูเองที่สภาพจิตใจอ่อนแอ หนูรู้ว่าพ่อหวังดีกับหนู แต่ว่าทางคนเรียนจิตวิทยา ไม่ใช่เพื่องานที่มั่นคงสักงาน ตกดึกพระเอกก็ได้พาเธอขึ้นมาบนดาดฟ้า แถมเปิดไฟดวงดาวให้เธอได้มอง เขาก็พูดว่าตอนที่ฉันทำอันนี้น่ะฉันคิดถึงเธออยู่ตลอดเลย เพราะเธอคือคนที่ไม่ยอมแพ้และขยัน เพื่อไปเก็บดวงดาวในใจของฉันมาโดยตลอด ตอนนี้เธอก็เหมือนกับดาวดวงนี้เลย อ่อนโยนและก็งดงาม เธอมารักษาอาการแพ้ของฉันต่อดีไหม เพราะฉันอยากจะทานลูกอมไปพร้อมกับเธอ ฉันกลัวมาตลอด กลัวว่าการที่ฉันตามจีบเธอแบบนี้เธอจะรำคาญ แต่ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้แล้วก็ ฉันก็จะเป็นน้องชายโง่ๆคนนั้นที่ทั้งซน ทั้งทานลูกอมไม่ได้ในใจของเธอน่ะ แบบนี้แล้วเธอจะชอบฉันได้หรอ เธอก็พูดสวนว่าฉันชอบนาย คู่นี้ก็คือน่ารัก ทั้งเขาและเธอก็ต่างรู้หัวใจตัวเองว่าชอบกันและกัน แถมก็ยังรักกันมากด้วย แต่ติดที่ว่าเรื่องที่พวกเขาก่อนน่ะ คือเรื่องที่โกหกว่าท้องเพื่อหลอกพ่อ ถ้าความจริงปรากฏ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป พ่อจะมาขัดขวางความรักของเขาไหม และทั้งสองคนจะเป็นแฟนแบบนี้ต่อไปหรือไม่ เราต้องมารอรับชมใน EP หน้ากันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย